กับแมทไปแล้วตอนนี้
ก็ดีน่ารักดีครับน่ารักดี
ลุ้นขึ้นไหมคะ
ก็ ผมกับแมทสนิทกันมากอยู่แล้วนะครับคือแต่ว่าจะแบบ จะรักนอกจอไหมผมว่ามันน่ายังไม่ใช่ครับเพราะว่าเราก็มีแต่ความรู้สึกที่ดีๆให้กับกันและกัน
เราไม่ได้ศึกษาเขาตอนนี้
อะไรนะ
ไม่ได้ศึกษาดูใจเขาอยู่
ยังทำงานครับต่างคนต่างทำงาน
เออแต่เหมือนแบบว่ากระแสกับแมทน่ะ drop ลงแต่ยังแอบคุยกับน้องน้ำตาลอยู่อะค่ะพี่ฟิล์ม
ก็เป็นเพื่อนกันหมดเป็นเพื่อนกันหมด
ค่ะ กับน้องน้ำตาลนี่ได้คุยไลน์คุยเลยอะไรกันไหมคะ
หลังๆไม่มีเพราะว่าผมทำงานเยอะมากแล้วน้องก็ทำงานเยอะ
ค่ะ เออแล้วน้ำตาลนี่ลุ้นขึ้นไหมคะ
ก็เป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ
เอออืม
มีโอกาสลุ้นไหมคะกับเขา
อยู่ในอนาคตนะครับเพราะว่าผมก็เป็นพี่เป็นน้องกับเขาครับเพราะตอนนี้ผมก็ทำแต่งานอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ
ไม่เลยครับ
แล้วเมื่อไหร
เหงาไหมคะ
ก็ไม่นะครับเพราะว่าทำงานทุกวันเลยครับ
เออแล้วเมื่อไหรจะมีสักทีคะตัวจริง
ยังเลยครับเพราะว่าตอนนี้ละครเยอะมากแล้วก็ทำงานอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ
ถ้าจะให้มีอีกทีนึงจะเป็นนอกวงการหรือในวงการ
ผมยังไม่รู้เลยแต่ว่า คือก็ขอให้เขาเข้าใจความเป็นเราก็ได้แค่นี้ครับ
ตอนนี้ move on แล้วเนี่ย